เดี๋ยววันจันทร์ค่อยว่ากัน
วันจันทร์ติดเรียน
ก็เลิกกี่โมงอ่ะ
เลิกเรียนประมาณ 3-4 โมง
จันทร์ วันจันทร์ตอนเย็นก็ได้ค่อยว่ากัน
ว่ากันนี่คือนัดคู่กรณีเหรอ
ฮะก็นัดเราเนี่ยแหละเราอยากได้ใบไม่ใช่ไง
เอ้า แล้วไหนบอกว่ารอคู่กรณี อะไรของพี่เนี่ย
ก็พี่ให้หนูคุยกับมันวันนี้2 วันนี้ไง
ถ้าคุยวันนี้แล้วเขาโอเคตกลงวันจันทร์พี่ก็จะนัดให้ใบใช่ไหม
ไม่อยากได้จังเลยใบ
อยากได้สิ
แต่ได้ใบแล้วพี่ได้อะไรต้องอะไรมาแลก
พี่ได้หนูพี่ได้มาเงิน หนูได้อะไรจากพี่หนูรอใบเนี่ย หนูไม่ได้อะไรเลย
อ้าว ถ้าหนูโดนดำเนินคดีที่หนูแย่เนี่ยหนูที่หนูติดคุกนะหนูเอางั้นหรอ
เนี่ยเห็นไหมพี่ก็ขู่อย่างเงี้ยอยากได้ใบอ่ะ
เดี๋ยววันจันทร์เจอกัน
โอเค
ไม่ต้องไปนัดใครด้วยนะวันจันทร์นะ
นัดใครวันจันทร์ไม่มีนัด
ก็ไม่รู้พี่พูดแล้วเพราะวันจันทร์พี่นัดเราแล้วนะ
กี่โมงขอเวลา
พี่เลิกงานทุ่ม 2 ทุ่มอ่ะสัก2 ทุ่มก็ได้
แล้วนัดที่ไหนมาสภ.อีกไหมเนี่ย
ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาเรา
อ๋อโอเคโอเค
โอเคไหมเนี่ย
โอเคแต่ว่าเอาใบมาด้วยใช่ไหม
ไปก็อยู่กับร้อยเวรนั่นแหละใบที่มันขึ้นนะ
มันแต่ว่ามันมีอันที่ลงลายเซ็นไปด้วยอ่ะอยากได้ใบที่ลงลายเซ็น
โอเคเดี๋ยววันจันทร์ไปหา
วันจันทร์ 2 ทุ่มเจอกันที่คอนโด
ครับ
พร้อมใบ
เข้าเป็นจ่องจังหวะแต่วันจันทร์นี้
จะทำอะไรหรือเปล่า
ถ้าทำเดี๋ยวถุงไปโอเคไหมถ้าพี่ไม่เอาไปผมไม่ต้องให้พี่ทำ
โอ้โหวันนั้นเมาเพราะว่าพี่ไม่ได้มีนะพี่ไม่ยอมพี่หรอก
โอเคไหมพี่รอบนี้พี่ทำสัตว์ถ้าพี่ไม่มีถุงพี่ไม่ทำโอเคป่ะ
แต่รอบที่แล้วพี่โกหกนะ
โอ้พี่ก็เมาอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ถุงไว้ไหนแต่มันอยู่ในรถนั่นแหละ
ไหนเขาบอกว่าพี่เข้าไปตอน6 โมง
ใครบอก
พี่คนที่อยู่ข้างหน้าพี่คนนั้นอ่ะคนที่ชอบทำเอกสารให้อ่ะ
เรามาโรงพักเหรอ
ใช่ก็ที่โทรหาพี่รอบแรกไงเขาบอกว่า จะต้องจ่ายแค่กับพี่เท่านั้นน่ะไอ้ค่า1,000เลยนั่นน่ะ
อ้าวแล้วมาไงออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอ
ออกจากโรงพยาบาลแล้วนั่งรถมา
เอ้า
แล้ววันนี้คือ เดี๋ยวรอพี่มาถึงแล้วก็จ่ายกับพี่
เดี๋ยว ก็ตอนนั้นพี่ก็บอกเราไม่ใช่เหรอว่ามันจะจ่ายก็ต่อเมื่อให้เขามาตามเรื่องก่อนที่แขวงการทางอ่ะ
ไม่ใช่พี่ไม่ได้บอก
บอกพี่คุยกับเราพี่บอกว่าก็ตอนแรก
ไม่ได้บอก
เราบอกว่าเราจะ
ไม่พี่ข้างหน้าเขายังบอกเลยว่าปกติค่านี้ต้องจ่ายวันแรกที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็ร้อยเวรเขาบอกพี่แบบนี้ คนนั้นเขาไม่ใช่ร้อยเวรมันตัดสินไม่ได้คนที่ตัดสินคือเจ้าของคดี
แล้ว อะไรใครอ้าวพี่ไม่ใช่เจ้าของคดีเหรอ
คือเอาง่ายๆอ่ะที่พี่บอกเราอ่ะว่าอยากจะปรับ คือการปรับอ่ะคือทุกอย่างมันต้องจบไง แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่จบเพราะว่าไอ้นั่นมันก็ยังจะเรียกเงินกับหนูอยู่เลย คือการปรับอ่ะคือทุกอย่างมันจบแล้ว รู้ออกปะ
อ่าฮะ
แต่ตอนเนี้ยผู้กรณีหนูมันก็ยังแบบ อยากจะได้เงินหนูพี่ก็ ยังปรับไม่ได้ไง
เท่ากับว่าวันนี้
นึกออกไหม
อิงไม่ต้องรอพี่รออิงต้องรอแค่เคลียร์กับคู่กรณีแค่นี้เหรอ
ก็ใช่ก็วันที่มาเคลียร์กันถ้าสมมตินะเขาเรียกหนู10,000หนูมีให้เขาแล้วเขาแบบไม่ติดใจมันก็ต้องลงประจำวันเพิ่มว่าเขาไม่ติดใจแล้วอันนั้นน่ะคือจบแหละ แต่มันดำเนินคดีหนูไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีผลเมาไงผลเมามันอยู่กับพี่ มันจะมาอ้างว่าวันนั้นผมเห็นเขามีอาการเมา
ก็
คำว่ามีอาการอ่ะคุณก็ต้องมีผลตรวจของตำรวจหรือของแพทย์ซึ่งวันนั้นหนูเป่าแค่ของตำรวจของแพทย์หนูไม่มีเพราะหนูไม่ได้ไปโรงพยาบาล
ค่ะ
มันก็จะทำอะไรหนูไม่ได้ หนูไม่ต้องกลัวเรื่องโดนดำเนินคดี
ไม่แล้วอย่างนี้
แค่นั้น
ทีนี้ ที่อิงรออยู่เนี่ยงั้นอิงรอเอาใบนั้นจากพี่เลยได้ไหมอะ
ไปไหน
ใบที่เป่าอะ
พี่แกกลัวพี่ไม่ให้แกกลัวพี่ดำเนินคดีเหรอ
พี่สัญญาว่าพี่จะให้อ่ะ แล้วตอนที่ไปคอนโดพี่
พี่
เด็กบอก
เอาตรงๆนะพี่อยากรอให้ทุกอย่างมันจบแล้วก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ให้เราแน่
เด็ก
รอให้คู่กรณีมันไม่อะไรก่อนรอให้แบบทุกอย่างมันแบบ
นี่ไง
โอเค 100% น่ะพี่ให้อยู่แล้ว
เห็นไหมโหครูจะบอกบริษัทประกันด้วย
บอกว่าอะไร
บอกว่าแบบเนี่ย เมาอะไรก็ไม่รู้ อะไรไม่รู้ที่เขาพิมพ์ไป
ให้มันไปบอกเลยมันไม่มีผลของตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้แค่นั้นแหละ
โอเคค่ะ
การที่มันจะยืนยันมันต้องมีหลักฐานมันก็ต้องและลงบริษัทมันจะ ยืนยันมันจะนั่นได้ก็ต่อเมื่อมันมีหลักฐานของนั่นไงแต่ประกันมาส่งผลเมาไปแล้วว่าเป็นสูตรตัวแทนน่ะมันก็จบแล้ว
ค่ะโอเคค่ะ
แล้วมัน เราไม่ต้องมาไปห่วงเรื่องนั้นเลยเรื่องเมาเราเตะปัดทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันจันทร์ตอนเย็นก็ได้ค่อยว่ากัน
ว่ากันนี่คือนัดคู่กรณีเหรอ
นะ
ว่ากันนี่คืออะไร
ก็นัดเรานี่แหละเราอยากได้ใบไม่ใช่ไง
เอ้า แล้วไหนบอกว่ารอคู่กรณี อะไรของพี่เนี่ย
ก็พี่ให้หนูคุยกับมันวันนี้2 วันนี้ไงถ้ามันใหม่มันน่าจะรู้เรื่องมาคุยกันมา2 วันมันคงไม่ยืดเยอะมั้ง แล้วถ้าเขาโอเคก็
อ๋อคือถ้าวันนี้เขาคือถ้าคุยวันนี้แล้วเขาโอเคตกลงวันจันทร์พี่ก็จะนัดให้ใบใช่ไหม อ่า
ทำไมอยากได้จังเลยใบ แล้วได้ใบแล้วพี่ได้อะไรต้องอะไรมาแลก
พี่ได้หนูพี่ได้มาเงิน หนูได้อะไรจากพี่หนูรอไปเนี่ย หนูไม่ได้อะไรเลย
เอ้า ถ้าหนูโดนดำเนินคดีนี่หนูแย่เนี่ยหนูติดคุกนะหนูเอางั้นเหรอ
เนี่ยเห็นไหมพี่ก็ขู่อย่างเงี้ยอิงก็อยากได้ใบอ่ะ
เดี๋ยววันจันทร์เจอกันแค่นี้แหละ